สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมเสวนาและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านนโยบาย และทิศทางการพัฒนาด้านพลังงาน และอุตสาหกรรมไฟฟ้าของไทย ภายในงาน IEEE PES Dinner Talk สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมด้วยผู้บริหารการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ร่วมปาฐกถาพิเศษในงาน IEEE PES Dinner Talk สองพันยี่สิบสาม โดยมีดร.ประเสริฐสินสุขประเสริฐ ปลัดกระทรวงพลังงานกล่าวเปิดงานและแสดงปาฐกถาพิเศษเรื่องการตอบสนองความต้องการด้านพลังงานในโลกที่ไม่หยุดนิ่ง งานนี้จัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านนโยบาย และทิศทางการพัฒนาด้านพลังงานและอุตสาหกรรมไฟฟ้าไทย โดยในโอกาสนี้ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ขึ้นกล่าวปาฐกถาพิเศษนำเสนอในหัวข้อบทใหม่พลังงานสีเขียวของประเทศไทย โอกาสและความท้าทายของ PEA ตามนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยโดย PEA มีนโยบายสนับสนุนพลังงานสะอาด Solar Roof พร้อมสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันยังส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า โดยบูรณาการ อี วี Platform Application PEA Volta Business Model พัฒนาธุรกิจชาร์จรถไฟฟ้า ให้บริการระบบบริหารจัดการสถานีชาร์จในเครือข่าย โดยผู้ประกอบการไม่ต้องพัฒนาแพลตฟอร์มเอง เพื่อความสะดวกแก่ผู้ใช้รถไฟฟ้าไม่ต้องดาวน์โหลดหลายแอปพลิเคชันนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบไมโครกริดและระบบกักเก็บพลังงานไฟฟ้าด้วยแบตเตอรี่ และจัดทำโครงการมิเตอร์อัจฉริยะ โครงการพัฒนาศูนย์ข้อมูลพยากรณ์พลังงานหมุนเวียน ซึ่งได้นำร่องขยายเขตไฟฟ้าให้บ้านเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วยพลังงานทดแทนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตลอดจนการรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งสอดรับกับนโยบาย Carbon Neutrality ของประเทศไทย เพื่อบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม
ข้อมูลและความคิดเห็นด้านการพัฒนาพลังงานไฟฟ้าที่ PEA ได้นำเสนอภายในงาน IEEE PES Dinner Talk สองพันยี่สิบสาม จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการวางแผนและวางกรอบนโยบายของประเทศในอนาคต เพื่อความมั่นคงด้านพลังงานให้กับคนไทยต่อไปค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ